อยากจะเริ่มปั่นจักรยานแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อจักรยานอะไรดีคลิปนี้มีคำตอบ ขั้นแรกเรามาดูนะครับว่าเส้นทางที่เราจะปั่นเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยเส้นทางเป็นยังไงนะครับหรือว่าเส้นทางที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะไปปั่นจักรยานเนี่ยเส้นทางเป็นยังไงนะครับถ้าทางแถวบ้านคุณนะครับเป็นทางลาดยางแบบนี้นะครับเป็นทางลาดยางขี่สบายๆไม่ค่อยมีหลุมมีบ่ออะไรนะครับไม่ใช่เป็นทางลูกรังนะครับก็คือคุณก็มีช้อยนะครับก็คือเป็นจักรยานถนนหรือจักรยานเสือหมอบแบบนี้นะครับหรือจักรยานไฮบริดก็ดีนะครับก็คือรูปร่างรูปทรงตัวเฟรมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเสือหมอบนะครับแต่ว่าเป็นแฮนด์ตรงเหมือนเสือภูเขาอันนี้ก็ขี่สบายนะครับแล้วก็เขาก็จะใส่ยางที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากก็คือใหญ่กว่าเสือหมอบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดเสือภูเขาก็จะขี่สบายบนทางลาดยางแบบนี้นะครับหรือนะครับเราจะขี่จักรยานทัวริงนะครับจักรยานทัวริงก็คือรูปร่างเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆเสือหมอบนะครับแต่ว่าเฟรมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเฟรมเหล็กนะครับเพื่อว่าออกแบบมาเพื่อให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้นะครับถ้าคุณเป็นสายท่องเที่ยวขี่ไปตามทางลาดยางนะครับก็สามารถขี่จักรยานทัวริงได้และตอนนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือจักรยาน gravel bike นะครับก็เป็นเสือหมอบนี่แหละครับแต่ว่า ตัวลักษณะเฟรมเฟิร์มอะไรนะครับก็ออกแบบมาเพื่อให้ขี่สบายนะครับแล้วก็สามารถใส่ยางที่ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่คล้ายๆกับยางเสือภูเขาได้แต่ไม่ถึงนะครับ <laughs> แต่ว่าเพื่อว่าสามารถไปขี่สมมุติว่าต้องเจอทางลูกรังบ้างเล็กน้อยนะครับก็สามารถขี่ได้นะครับและพอเวลาขึ้นมาทาง ลาดยางแบบนี้นะครับก็ขี่ทำความเร็วได้นะครับเพราะว่ามันเป็น คล้ายๆเสือหมอบนะครับมันก็ลู่ลมว่างั้นนะครับถ้าคุณปั่นจะเป็นแบบทางลาดยางนะครับนี่คือช้อยจักรยานที่คุณจะสามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าถามอีกนะครับอ้าวแล้วอย่างนี้ขี่เสือภูเขาได้ไหมนะครับขี่เสือภูเขาก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าหน้ายางของเสือภูเขาเนี่ยเขาใหญ่นะครับใหญ่เวลานั่นก็คือมันก็จะบดนะครับแล้วก็ท่วงท่าในการขี่นะครับก็คือว่าลำตัวของเสือภูเขาเนี่ยค่อนข้างตั้งตรงนะครับเพราะนั้นเนี่ยการต้านลมก็จะมากหน่อยนะครับแต่บางคนบอกโอ้ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาแต่งให้มันเป็น เสือภูเขาซิ่งอะไร <laughs> เสือภูเขาทางเรียบทางลาบอะไรนั่นก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับอันนั้นแล้วแต่ถ้าว่าชอบแบบนั้นนะครับผมแล้วก็ คราวนี้นะครับ ตะกี้เนี่ยบอกไปแล้วนะครับว่ามีเสือหมอบนะครับมี gravel bike มี touring นะครับมีไฮบริดนะครับโอเคคราวนี้ก็แบ่งตามลักษณะการใช้งานอีกนะครับก็คืออย่างที่บอกครับก็คือว่า ถ้าเรานะครับต้องการเป็นสายแข่งขันนะครับสายแข่งขันแน่นอนครับก็คือเสือหมอบต้องชอบความเร็วสูงสูงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราขี่แบบไปทำงานนะครับเช้าไปเย็นกลับวันวันหนึ่งก็ไม่กี่กิโลเมตรแล้วขี่ในเมืองอะไรอย่างนี้ไฮบริดก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่า มันก็เรียกว่าขี่ได้ในทางใกล้ๆนะครับแล้วก็เรียกว่ายางก็ใหญ่ขี่สบายนะครับแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้าน ไม่ได้มีแรงเสียดทานกับถนนมากก็โอเคแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วถ้าใครแบบชอบปั่นท่องเที่ยวนะครับปั่นท่องเที่ยวแน่นอนครับก็คือสาย touring แต่แบบ touring แบบนี้นะครับก็คือจะแบบว่าไปไกลๆไปนานๆนะครับ <laughs> ขี่กันทีเหนือจดใต้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือ touring นะครับแล้วบางคนนะครับบางคนก็แบบว่า อย่างว่านะครับก็คือชอบขี่ คล้ายๆ touring นะครับแต่ว่าไปทริปสั้นๆนะครับอาจจะคืน2คืนแล้วก็ขี่ไปตามป่าตามเขาบ้างนะครับ ตอนแรกออกจากบ้านก็เป็นทางลาดยางครับแล้วก็ถึงไปตามป่าตามเขาเป็นทางลูกรังอันนี้ gravel bike ก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับผมโอเคคราวนี้ถ้าคุณปั่นทางแถวบ้านนะครับส่วนใหญ่เป็นทางแบบนี้หรือว่าคุณชอบขี่ทางแบบนี้ก็คือทางลูกรังนะครับเข้าป่าเข้าดงอะไรอย่างนี้นะครับแน่นอนครับคำตอบของคุณก็คือเป็นเสือภูเขานั่นเองนะครับเสือภูเขานะครับหรือ gravel bike นะครับ gravel bike อย่างที่ผมบอกนะครับหรือรถจักรยานไซโคครอสนะครับ ทำไมต้องขี่รถพวกนี้นะครับเพราะว่าทางพวกนี้ครับทางลูกรังพวกนี้บางทีเนี่ยมันมีแบบว่าเป็นดินเป็นทรายหลวมๆนะครับมันไม่ใช่ว่ายางไม่รั่วนะครับยางมันก็รั่วนะแต่ว่าบางทีเนี่ยทางพวกนี้มันเป็นดินเป็นทรายหลวมๆเป็นขี้โคลนนะครับซึ่งยางเสือหมอบเล็กๆแบบนี้ครับมันจะไปติดว่างั้นนะครับมันก็จะไปติดหรือว่ามันไปลื่นไถลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้คือเนี่ยถ้าเสือหมอบขี่มาอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าย่องๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าระยะทางไม่ไกลมากย่องๆก็แป๊บเดียวนะครับก็คือไม่ต้องไปซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่าโอ้โหขี่กันเป็น10 โลนะครับแน่นอนครับเสือภูเขาไซโคครอสหรือ gravel bike นะครับก็เป็นคำตอบนะครับก็ไฮบริดก็พอได้นะครับไฮบริดก็พอได้เพราะมันเป็นลูกผสมนะครับผมโอเคและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นจักรยานเสือภูเขานะครับจักรยานเสือภูเขาเนี่ยเขาจะมีโช้คนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราขี่ทางแบบนี้นะครับมันก็จะเรียกว่า สั่นสะเทือนแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะแบบว่ามาที่ตัวเราน้อยกว่าจักรยานเสือหมอบแบบนี้เห็นไหมครับเพราะเสือหมอบนะครับ ตัว gravel bike นะครับตัวไซโคครอสไม่มีโช้คนะครับไม่มีโช้คโอเคคราวนี้แถมนิดหนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีคำว่าจักรยานไซโคครอสนะครับกับจักรยาน gravel bike เอ๊ะมันรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วมันต่างกันยังไงนะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือไซโคครอสนะครับมันคือเป็นจักรยานที่เขาออกแบบองศามาเนี่ยสำหรับใช้ในการแข่งขันนะครับในการแข่งขันทางแบบนี้นะครับทางเป็นขี้โคลนทางเป็น track แต่ว่าไม่ถึงกับเสือภูเขานะครับแต่ว่า เพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับแล้วก็เจ้าตัวระยะนะครับระยะ clearance นะครับจากพื้นถึงกะโหลกเนี่ยครับมันก็จะสูงนะครับเพื่อว่าเวลาที่เราไปขี่ในทางแข่งขันของไซโคครอสเนี่ยบางทีเดี๋ยวต้องกระโดดข้ามขอนไม้ต้องมีก้อนหินอะไรนู่นนี่นะครับก็คือว่าเพื่อให้มันข้ามไปได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยรถไอตัวกะโหลกเนี่ยระยะกะโหลกก็จะสูงกว่าจากพื้นหน่อยหนึ่งนะครับโอเคคราวนี้ gravel bike นะครับ gravel bike เนี่ยเน้นขี่สบายมันคือจักรยาน touring เอาไว้ปั่น บนทางแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเน้นขี่สบายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่องศาแข่งนี่คือความแตกต่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างไซโคคอร์สเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่ยางได้ถึง 33 มิลนะครับ อันนี้คือตามกฎของ UCI นะครับ เพราะว่าเขาใช้แข่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าใส่ยางใหญ่กว่านี้มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ มันจะติดตะเกียบนะครับ คราวนี้ส่วนเจ้าตัวของ gravel bike นะครับก็คือว่าเขาไม่ได้ติดกฎอะไรนะเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถใส่ยางใหญ่ๆเหมือนเสือภูเขาได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับก็คือว่า แน่นอนครับก็คือถ้าเป็นแบบสายลุยสาย track นะครับก็เสือภูเขาไปเลยครับเข้าป่าเข้าดงขึ้น track อะไรให้ขี่กันให้สนุกสนานไปนะครับแต่ว่านานๆลุยทีนานๆลุยน้อยๆนะครับเนี่ยครับเสือหมอบก็พอไปได้นะครับแต่ว่าต้อง ย่องๆแบบนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะพอมีไอเดียแล้วนะครับว่าเราควรจะซื้อจักรยานแบบไหนมาใช้ดีนะครับ ก็คือสรุปอีกครั้งนะครับ ชอบเร็วชอบแรงนะครับ ก็เสือหมอบนะครับ ชอบลุยเสือภูเขานะครับ ออกกำลังกายเฉยๆไฮบริดก็ได้นะครับ หรือว่าชอบท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น touring bike gravel bike ได้นะครับและถ้าแบบชอบลุยอีกอย่างหนึ่งก็ไซโคครอสก็ลุยได้เหมือนกันนะครับ แต่ได้ไม่เท่าเสือภูเขานะครับผม